สวัสดีค่ะ พี่น้องค่ะ สวัสดีผู้ติดตามช่องหมีนันธิดา Channel นะคะ หรือว่ามิมิแสงทองฟินแลนด์นะคะมื้อนี้เฮาสิไป อ่าไล่แล้วนะคะ พี่น้องเป็นมือไล่แล้วนะคะ แต่งหน้าเรียบร้อยอ้วนแต่งหน้าแล้วก่อนหมู่กับบ่จักนี่คือใส่ขนตาตะเวนแถว <laughs> ลืมค่ะ ไม่ใส่มันเป็นผื่นนี่ พอพรสิใส่นาฬิกาให้แล้วเบิ่งอัน
อ๋อ
มันเป็นมันเป็นผื่นไหมคะนี่
ใช่เหรอ
หมู่อัน
อากาศร้อน
อากาศร้อนมันเป็นเนี่ยแดงๆ
ชื้น
คือใส่นาฬิกาเขาแล้วมันเป็นเลยนะคะ คือแบบมีจะใส่อีหยังที่เป็นของปลอมบ่ได้ ถ้าเหี่ยมันมันมันเป็นอีหลีเด้พอสำหรับคนเหงื่อเข้มนั่นแหมถ้าคนเหงื่อเปรี้ยวน่ะมันสิใส่ได้
ดื้อ
ถ้าเป็นเหงื่อเข้ม อันตุ่มหูเด้อยามสงกรานต์หม้องนี้ มีแต่ผื่นเบิดกับคอนี่เป็นสร้อยสร้อยเพชรที่ใส่อิหยังซี้
เขียวเป็นเขียว
ขี้มันมันแบบ ผื่นแดงขึ้นเต็มคอเลยน่ะจังสงกรานต์นี่ส่วนมากจะบ่ค่อยได้อันทุกปีที่ผ่านมาก็คือนั่นล่ะค่ะ มันก็สิเป็นผื่นแต่ก็ต้องทนใส่จั่งซี้แหม อันนี้คืออันนี้อันนาฬิกา ต้องขออภัยพี่ตุ้มด้วยนะคะ เพราะว่าอันอันนาฬิกาเมื่อกี้ที่พ่อพรจะเอามาใส่ให้เป็นนาฬิกาของพี่ตุ้มที่เพิ่นอ่าเป็นของขวัญให้นะคะ แต่ว่ามีก็ใส่อยู่ก็คือ คือตอนหน้าหนาวก็ใส่ได้ปกติมันก็บ่เป็นหยังแต่พอมันมีเหงื่อปั๊บอ้าวเริ่มแล้วแดงขึ้นแล้วนำข้อมือจั่งซี้นะ แต่ว่าอ่า
ใส่ให้มันหายค่อยใส่
อ่า <laughs> เดี๋ยวให้มันยุบ อันนี้ทายาแล้วมันก็ยุบเดี๋ยวก็ ใส่ไหมนะคะ ตอนนี้เราก็เตรียมตัวออกไป แต่ว่าพี่พ่อพรต้องซ่อมราวให้ก่อนนะคะ เพราะว่าราวตากผ้าพังแล้ว หนักสุดเพชรบอกว่าจัก <laughs> มันหลายโพดนะคะ แต่ว่าเพิ่นบอกว่าใส่น็อตหน่อยโพดว่าซั่นก็เลยเอาเอาน็อตใหม่มาใส่นะคะ เดี๋ยวไปดูพี่พรซ่อมราวให้ <laughs> ไปรถชุดนะคะขนของออกมาแล้วเรียบร้อย ขึ้นรถพร้อมด้วยกระตาหมาก <laughs> แล้วเบิ่งหัวเพิ่นเต็มเลยอุปกรณ์แดนเซอร์ <laughs> เต็มเลย แก้วส่วนตัว พร้อมแล้ว แม่ต่อยก็เตรียมของ <coughs> เตรียม อาหารการกินออกไปนะคะ เอาไปแล้วรอบนึงนะคะ นี่เป็นรอบที่สอง ทุกคนก็ต่างทำหน้าที่ของตนเองนะคะ พี่น้องคะ แดนเซอร์เพิ่นก็จะออกไปนำก้นนะคะ แล้วก็บางท่านก็ออกไปแล้วนักดนตรีนี่ก็คือต้องออกไปเตรียมความพร้อมก่อนเลยนะคะ รถพญตอน รถอาจารย์ตอด ลงรถบอด รถเบนซ์เพิ่น แม่วันนี้มีอะไรให้กินคะก๋วยเตี๋ยวเหรอ เต็มเลยของแม่ต้อย <laughs>
กำลังเตรียมอะไรอะไร
กำลังเตรียมของ
อะไรครบ เรียบเลยค่ะ
วันนี้เป็นก๋วยเตี๋ยวใช่ไหมคะ เย
เป็นก๋วยเตี๋ยว
้ได้กินก๋วยเตี๋ยว
แล้วก็
ทีมงานของเฮาเรียกร้องมาด้วยเนี่ยค่ะอืม
มีเมนู
มีเมนูอะไรคะกะเพรา
มีกับข้าวด้วย มีก๋วยเตี๋ยวด้วย แล้วก็มีผัดด้วย
แล้วก็ผัด ซีอิ๊วอ๋อผัดเส้นเนอะเอิ้นพากันเอิ้นว่าผัดเส้นผัดเส้น นานิงกับน้องเตยกับท่านไปพากันกินข้าวกินน้ำ น้ำซุปก๋วยเตี๋ยว อุปกรณ์การแสดง
เอ้ย
ส่วนสิครบแต่ละอันแต่ละอย่างใช่ไหม
แผนกอะไรค่ะพี่น้อง
<laughs> ทุกคนก็ต่างทำหน้าที่ของตัวเองนะคะ ไปหอดพุ่นก็สิจัดแจงอีหยังอีกแนวบูนี่บ่แม่นเอาหอดเตาไปติแม่
เตาแก๊สก็เอาไปจ้ะ
เตาแก๊สก็เอาไปจ้า
ไปหมดทุกอย่างเลย
ต้มน้ำซุป ลวกเส้นประมาณนี้ทุกอย่างเราทำ
แห้งได้ฟ้าหมอแม่สิบ่ปิว
อ่ะอันเราจะขี้สิ่งมันนั่นบ่แม่
บ่ย่านมัน
แต่เราหาแนวทับไว้ก็ดีเนาะ เอาอหย่างละทับ
เอาเดี๋ยวหาหาฝาหมอใหม่
<laughs> เอาเป็นเอาไปแปรๆก็นี่ว่าติ เตรียมของใส่รถจ้ะ เดี๋ยวเราก็สิไปฮอดพุ่นแล้วนะคะ ไปเตรียมตัวตะเวน จะได้ ไม่มีอะไรติดขัดนะคะ มาถึงแล้วนะคะ มาฮอดแล้วจ้าพี่น้องคะ นี่ ที่ทำงานของเรานะคะ นี่ น้องๆเราก็แต่งตัวด้านหลังนะคะ อาจารย์นักดนตรีก็มาแล้ว อาจารย์นักดนตรีก็เตรียมความพร้อมแล้วนะคะ วิ่นหนาวว่าพี่น้อง <laughs> อ๋อ นี่ เรากำลังแต่งตัวแต่งหน้ากันนะคะ เตรียมตัวนะคะ เตรียมความพร้อม บอสบอกว่าให้ทุกคนเตรียมความพร้อมนะคะ ก่อน สิบแปดนาฬิกา เออ โอ้ยแม่งมีหลาย ยังไม่ตอม <laughs> ก็จะเติม อ่า หน้านิดๆหน่อยๆนะคะ เพราะเวลาพอ พอเจอไฟแล้วมันก็จะเป็นอีกแบบนึงนะคะ อันนี้ก็แบบว่าแต่ง แต่ง อ่า เบาๆไปก่อน หมายถึงว่า อ่า เอา เอาพอประมาณก่อนนะคะ แล้วเราค่อยมาเติม เติม เติมนะคะ ให้มันแบบ เออ มีเค้าโครงไว้ก่อนประมาณนี้ <laughs> ฟันก็จะเข้าที่แล้วนะคะ แต่ว่าแบบ เล่มนี้มันก็จะบิดๆนิดนึง อืม เล่มนี้มัน มันออกมาแล้วนะคะ มันออกมาตรงแล้ว แต่ก่อนมันสิบักเข้าไป ตรง ตรงนี้มันจะเข้าไปนะคะ ฟันข้างล่างก็เหมือนกัน ตรงแล้วนะคะ คุณหมอดึง เดี๋ยวกลับบ้านรอบนี้ก็สิได้ไปหาหมออีกคือกันนะคะจะได้ไป เปลี่ยนลวดเปลี่ยน ยางอีกนะคะ คุณหมอแล้วก็จะมีอุดฟันด้วยนะคะ รอบนี้คุณหมอบอกว่าต้องอุดให้เรียบร้อย เพราะว่ามันก็มันก็จะเริ่มแบบเออมีอาการเสียวๆแล้วจังซี่นะคะ ก็ต้องอุดนะคะ เป็นธรรมดาเพราะว่าฟันเป็นรูเคยกินอันมักซิดาเออมักซิดาแต่น้อยๆแล้วบัดนี้ในมันเข้าแข้วบัดนี้ อันเฮ็ดจั่งใดก็บ่ออกพี่น้องโดนเป็นเดือนเลยค่ะเป็นเดือนเนี่ยพยายามบ่ออกก็บ่ออกจั่งซี้นะจนแบบ มัน บ่เข้าใจคือกันว่าในมักซิดามันหยังคืออยู่ได้โดน <laughs> โดนอีหลีนะคะจนมันแบบต้องให้มันย่อยสลายไปเองมันจั่งหลุดแล้วฟันเราก็เลยเป็นรูเลยบัดนี้ ก็เลย เป็นข้อเสียตั้งแต่พู้นมานะคะ เดี๋ยว รอบนี้ก็จะได้ไปอุดฟันนะคะกลับบ้านไปจักมื้อสองมื้อ ไปไปมื้อหนึ่งสองมื้อก็พอนะเพราะวันที่สิบสี่บอสบอกว่ามีงานอยู่สารคามนะคะ หวังว่าจะไม่มีอะไรผิดพลาดนะคะ จะไม่มีอะไรคลาดเคลื่อนอีกนะคะ วันที่สิบสี่นี้นะคะ แล้วก็พี่น้องที่เข้ารอบสี่สิบหกนะคะ ก็จะได้เบิ่งวันที่สิบสี่นำนะคะ พี่น้องคะก็จะมีการไลฟ์สดให้พี่น้องได้ชมนะคะ ได้ดูนะคะ บางท่านที่ไม่ได้ไปหน้าเวทีนะคะ เออก็จะได้เบิ่งอยู่ทางหน้าจอได้นะคะ อืมนาริตะรอบนี้ก็ อลังการอลังการอีกแล้วค่ะ พี่น้องคือซ้อม เอาเป็นเอาตายอีหลีนะคะ แต่ละรอบของเรานะคะ นะคะ อย่าลืมเข้ากลุ่มนะคะ พี่น้องค่ะรอบสี่สิบหกนี้นะคะ ได้ดูสองวันนะคะ วันที่สี่วันที่สิบสี่นะคะสิบสี่เป็นปกติแล้วมันจะเป็นอ่ามื้อสงกรานต์แม่นบ่คะพี่น้องค่ะสิบสามสิบสี่สิบห้าเนาะ นะคะ อ่าก็ภาวนานะคะ ให้เอ่อ บ่จ้าของพี่มีเอามาหมดจ้า <laughs> นะคะ ทุกคนก็กำลังเตรียมพร้อมอยู่นะคะ <laughs> น้องแบงค์ก็ไลฟ์สดให้เบิ่งอยู่นะคะไลฟ์สดทาง ให้อ่าลูกเพจของเพิ่นได้เบิ่งกันนะคะ เราก็ทุกคนก็ทำหน้าที่ของตัวเองนั่นแหละค่ะพี่น้องคะคือเตรียมความพร้อมให้มันพร้อมไว้ก่อนนะคะบ่แม่นว่าฮอดเวลาสิเล่นเอออันนั้นยังบ่พร้อมอันนี้ยังบ่พร้อมจั่งซี้นะเราต้องทำให้เสร็จไว้ก่อนนะคะพอเราเสร็จแล้วเราสิได้มีเวลาพักอืมไม่มีเวลามาเอ่อเตรียมเก็บรายละเอียดนู่นๆนี่ๆนั่นๆนิดๆหน่อยๆนะคะ แต่รอบนี้รู้สึกว่าแบบซ้อมกันแบบหนักมากเพราะว่ามันเป็นโชว์ที่ อ่า ค่อนข้างที่จะ fix <laughs> ต้องต้องเป๊ะนะคะ ต้องแบบว่าเอ่อมันต้องลงตัวนะคะต้องลงตัวต้องต้อง มีความอ่าสัมพันธ์กันระหว่างนักแสดงนะคะ กับดนตรีเพราะว่าถ้าเกิดดนตรีไปท่อนหรือว่าร้องไปท่อนนี้แล้ว แต่ว่าไอ้นี่ออกเอ่อทีมมันแสดงออกบ่ทันมันก็สิเป็นอีกแบบหนึ่งนะคะ พี่น้องเพราะฉะนั้นแล้วมันก็ต้อง อ่าให้ดูสัมพันธ์กันนะคะ แล้วก็ดูกลมกลืนดู smooth ไปหมดจั่งซี้นะเออนะคะ อยากให้พี่น้องได้เบิ่งสวยๆงามๆแบบพร้อมกันเลยจั่งซี้นะคะ พี่น้อง มาเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ อย่าลืมนะคะ รอบเอ่ สี่สิบหกนี่นะคะ พี่น้องแบบ ยิ่งใหญ่อลังการอีหลีคือบอสบอกเมื่อคืนนี้ว่าจะเป็นการจำลองเหตุอ่าสถานการณ์ที่แบบว่าเป็นงานวัดเออเป็นงานบุญเออเป็นย้อนยุคนะคะบ่ว่าสิเป็นการแต่งกายหรือว่าการละเล่นที่อยู่ในงานนะคะ พี่น้องคะอย่าลืมมาให้กำลังใจกันหลายๆนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ขอลาพี่น้องไปก่อนนะคะเดี๋ยวสิได้แต่งเนื้อแต่งตัวอ่าเติมหน้าเติมหยังเข้าไปอีกนะคะ พี่น้องคะเพื่อที่จะ อ่าเตรียมความพร้อมนะคะ ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่ให้การติดตามรับชมนะคะ ขอบคุณทุกเอ่อไลค์ทุกแชร์ทุก Subscribe นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยค่ะพี่น้องค่ะ เป็นกำลังใจให้นะคะ คลิปนี้ลาไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ